คำขวัญอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม โกสุมพิสัยเมืองคนดี วนอุทยานโกสัมพีลือเลื่อง องค์พระมิ่งเมืองศักดิ์สิทธิ์ งามจับจิตบึงกุย
สวัสดีครับผมสันติ Official ก็สวัสดีและก็ทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมสันติ Official จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่ สะดืออีสานนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นความสำคัญของประวัติศาสตร์ของคนอีสานนะครับที่ตั้งอยู่ที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามที่ต้องบอกว่าถ้าท่านผู้ชมนะครับมีโอกาสได้ผ่านมายังภาคอีสานจะจากขอนแก่นมาสารคามหรือสารคามไปขอนแก่นนะครับถ้าเราผ่านอำเภอโกสุมพิสัยนะครับเราจะเจอสะดืออีสานนะครับที่อยู่ด้านหลังผมนะครับที่ต้องบอกว่าโดดเด่นและก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะฮะถามว่าสะดืออีสานนี่คืออะไรนะครับสะดืออีสานนี่ก็คือเขาสร้างขึ้นมานะครับเพื่อเป็นจุดศูนย์กลางของคนอีสาน เป็นจุดศูนย์กลางของภูมิภาคภาคอีสาน 20 จังหวัดหลายคนคงสงสัยนะครับว่าสะดืออีสานจุดศูนย์กลางของภาคอีสานทำไมต้องมาตั้งอยู่ที่อำเภอโกสุมพิสัยนะครับต้องบอกว่าจากแผนผังภูมิประเทศนะครับจากภูมิศาสตร์นะครับก็คืออำเภอโกสุมพิสัยเนี่ยจากผู้เชี่ยวชาญนะครับหลายๆท่านได้มีโอกาสรับรองว่าพื้นที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือสะดืออีสานคือจุดศูนย์กลางของภาคอีสานสะดืออีสานต้องบอกนะครับว่าตั้งอยู่กลางธรรมชาติฝั่งขวาที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเขาเรียกว่าบึงกรุยนะครับต้องบอกว่าเป็นบึงที่อุดมสมบูรณ์นะครับสัตว์น้ำนานาชนิดโอ้โหต้องบอกว่าเยอะมากๆนะครับเท่าที่ผมสอบถามเบื้องต้นบึงกรุยที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือเป็นแหล่งหล่อเลี้ยงนะครับให้กับพี่น้องที่อยู่ในเขตพื้นที่ได้ทำมาหากินประกอบมาอาชีพมีปูมีปลานะครับตามวิถีชีวิตของคนบ้านๆสะดืออีสานนะครับต้องบอกว่าอยู่ติดถนนใหญ่นะครับถนนสี่เลนนะครับที่อยู่ด้านหน้าผมนะครับต้องบอกว่า เราขับผ่านนะครับจากสารคามนะครับแค่ไม่กี่โลนะครับผ่านไปยังอำเภอโกสุมพิสัยนะครับเราจะเห็นอยู่ฝั่งทางซ้ายมือนะครับต้องบอกว่าโดดเด่นและก็เป็นสง่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวและก็เราเข้ามานะครับส่วนมากท่านผู้ชมที่เข้ามาเที่ยวส่วนมากก็จะเข้ามาเช็คอินเข้ามาถ่ายรูปนะครับเพื่อเก็บเป็นที่ระลึกนะครับแล้วก็ฝั่งบริเวณรอบๆของสะดืออีสานนะครับเราก็จะเห็นทางเทศบาลนะครับได้จัดเป็นสวนสาธารณะมีสวนหย่อมมีมุมถ่ายรูปมุมเช็คอินต่างๆนะครับต้องบอกว่าเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ เมื่อสักครู่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็ได้เห็นบรรยากาศรวมๆนะครับแล้วก็ที่ไปที่มาของสะดืออีสานอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับผมก็อยากมีโอกาสได้เชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวที่อยู่ในภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางภาคใต้หรือพี่น้องที่ชมอยู่ตอนนี้ที่อยู่ต่างประเทศอยากเชิญชวนนะครับว่า มีโอกาสสักครั้งหนึ่งนะครับแวะมาเที่ยวมาไหว้ขอพรและก็มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับว่าเนี่ยคือสะดืออีสานนี่คือจุดศูนย์กลางของคนอีสาน20 จังหวัดนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ที่งดงามนะครับและก็อุดมสมบูรณ์สุดท้ายนี้ผมสันติ Official ก็อยากฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับว่าสถานที่ตรงไหนที่ท่านผู้ชมดูผมอยู่ตอนนี้อยากจะแนะนำผมให้ผมไปถ่ายรายการบอกเล่าเรื่องราวต่างๆก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับใต้คลิปสันติ Official เพื่อบอกผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณ FC ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะที่คอยสนับสนุนที่ให้กำลังใจผมมาโดยตลอดเรื่อยมาสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ